มันเยอะเหรอจ๊ะ แล้วก็มาเห็นนะคะ
ใช่
นั่งด้วยกันก็ได้ว่ามีโต๊ะอย่าง
พอฟ้าตกดินก็เป็นร้านเหล้าใช่ไหม
จ้าสักครู่นะคะ อ่า อะไรชอบบ้างคะ อันนี้ข้าวใหม่หมดเลยใช่ไหมคะที่ทางนี้ค่ะหยิบค่ะเลยค่ะสั่งได้เลยลูกไปถึงทางนี้คะอันนี้ใช่ไหมคะของพี่เนี่ยอะไรนะคะถุงเดียวใช่ไหมคะเป็นถุงได้เลยอะไรหน่อยคะครับค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวพี่มาให้อันนี้ของเจ้าเจ้าพี่ผู้หญิงค่ะนี่
อันนี้พี่พี่แขกทำคนนี้ เกี่ยวกับข้าวเพิ่มไหม
ทำเอง ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าคือนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบาทจ้าโอนเหรอคะห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบบาทจ้านะคะแปดสิบบาท
จานนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย ชุดนี้ประมาณเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท น้องเป็นไงบ้างมากินข้าวแกงวันนี้รสชาติ
อร่อยครับ
แล้วเคยเจอถูกๆอย่างนี้ไหม
ไม่เลย โอเคเลยครับเนี่ย
แล้วที่นี่เขาเขาให้เราตักยังไง
ก็คืออยากกับข้าวอย่างละสิบบาทครับข้าวเปล่าฟรีไม่อั้นเลย
อืม
ก็มีน้ำฟรีเก๊กฮวยโอเลี้ยง
ฟรีทุกอย่างเลย
ครับ
มีน้ำฟรีด้วย
ข้าวอย่างละสิบบาท
ครับ
นะคะขาอ่า
กินข้าวแกงสิบบาท เป็นไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกว่าโอเคค่ะกับข้าวอร่อย
อืม
แล้วก็ แล้วก็มันหายากค่ะในยุคนี้
มันหายาก
ก็บริการดี
เห็นว่าเห็นว่าทางร้านนี้มีการตักข้าวแบบแบบ
พูดจาโอเค
แบบยังไงฮะ ตักข้าวข้าวข้าวสุกอะแบบข้าวข้าวสวยล่ะ ตักไม่อั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตักไม่อั้นเลย
อืม
ถ้าตักไม่อั้นแล้วก็กับข้าวคือจะกินอะไรก็บอกเขาเขาใส่
ทุกอย่างอย่างละ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทเองอ๋อนี่ร้านข้าวแกงสิบบาทนี่การตอบรับของลูกค้าเป็นไงบ้างครับ
ตอบรับเกินความคาดหมายค่ะ
อืม ใครเป็นคนคิดว่าต้องมีข้าวแกงสิบบาทเกิดขึ้นนะฮะ
จริงๆ เราได้แนวคิดมาจากคุณติ๊กสิริทัศน์นะคะ
อ๋อ
อ่าคุณติ๊กสิริทัศน์ก็คือเป็นเหมือนโค้ชให้เรา
ครับ
สอนทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือมันได้ลดค่าครองชีพ ลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
นะคะ
เห็นว่านอกจากกับกับข้าวเนี่ย อย่างละสิบบาทด้วยแล้วข้าวเปล่ายังไงครับข้าวเปล่า
อย่างละสิบบาททุกอย่าง ข้าวเปล่าก็สิบบาทแต่ข้าวเนี่ยจะตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ
อืม แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ็ดโมงจนถึงบ่ายสามค่ะถ้าหมดก่อนก็วันหยุดหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
มีวันหยุดไหม วันอาทิตย์อ่าแล้วหมดนี่เวลาหมดอีกวันนี้ลูกค้า
จันทร์ถึงเสาร์จ้า
ถ้าเกิดกับข้าวหมดเนี่ย เราจะต้องตักเพิ่มหรือเราทำเพิ่มไหมครับ
อ่าเราทำเพิ่มเสริมค่ะ แต่ถ้าเกิดหมดสต็อกเลยก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะคะน่าน่าจะหมดแล้ว
อืม แล้วทำไมถึงอยากเปิดสิบบาทให้กับลูกค้าครับ
อยากลดค่าครองชีพ ลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อผู้มีรายได้น้อยแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เรากำไรคือความสุขใจได้กำไรนิดหน่อยแต่ได้ความสุขใจค่ะ
อืม
อย่างสมมุติมี.